ครับพี่ไก่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ก็ เอ่อครั้งครั้งที่แล้วคุยกับพี่เกียรติเอ่ออัปเดตเรื่องหลักเกณฑ์นะครับ คนที่มีกองทุน แอล ที เอฟ อยู่ แล้วก็จะย้ายมา Thai ESGX เพื่อใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษี นะซึ่งเราทำไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วคุยกับพี่เกียรติเรื่องหลักเกณฑ์อัปเดตว่าหลังจากหลังจากเริ่มเริ่มเปิดเนี่ย มีข่าวสารอะไรมาอัปเดตบ้างซึ่งผมคาดว่านะพี่คาดว่าไม่น่าจะเป็นการอัปเดตครั้งสุดท้ายแน่เลยอาจจะต้องมีอัปเดตหลังจากที่ผ่านภาคปฏิบัติไปแล้วนะครับว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวพี่ไก่จะมาขยายความอีกนิดนึงว่าเราเราควรซื้อดีไหมแล้วก็กองไหนดีอาจอาจจะดูภาพรวมนะครับ นะครับก็ขอเชิญพี่ไก่ได้เลยครับ
ในส่วนของ Thai ESGX ก็คือมันจะมีสองส่วนครั้งที่แล้วพี่เกี่ยวพูดเรื่องของส่วนที่สองคือการโอนจาก แอล ที เอฟ มา Thai ESGX อันนี้เรามาพูดของส่วนที่หนึ่ง เราเอาเงินใหม่เข้ามาซื้ออ่าเราไปดูว่าควรซื้อดีไหมและซื้อกองไหนดี
ครับ
อ่าเรามาก่อนอื่นเรามาดูเงื่อนไขการใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีของกรณีเงินใหม่ก่อนก็เหมือนกันเลยเราต้องทำรายการภายในพฤษภาคมมิถุนายนนี้นะครับต้องซื้อในช่วงนี้เท่านั้นแล้วก็
สองเดือน
ใช่สองเดือนซื้อได้สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้แล้วก็ไม่เกินสามแสนบาท วงเงินของการลดหย่อนส่วนนี้แยกจากส่วนอื่นเลยก็แยกจาก อาร์ เอ็ม เอฟ ไทย เอ จี ปกตินะครับ แล้วก็ถือครองห้าปีแบบวันชนวัน
ครับ
นะครับ แต่ถ้าเราขายก่อนห้าปีก็อาจจะต้องเสียภาษีจากส่วนของกำไรแล้วก็ต้องคืนภาษีที่รับการลดหย่อนไปแล้วก็พร้อมเบี้ยปรับ
อืม เดี๋ยวนะพี่อันนี้อันนี้คือ ไทย อี เอส จี ที่เป็นเงินใหม่เนาะเพราะครั้งครั้งที่แล้วคุยกับพี่เกียรติที่โอน
ใช่
แอล ที เอฟ มา
ใช่ครับ
ตรงนั้นเนี่ยข้อแตกต่างคือไม่มี สามสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้มากำกับ
ใช่ครับ
อ่าแต่ว่าอันเนี้ยหมายถึงคนที่มีเงิน แล้วต้องการซื้อ Thai ESGX เพื่อใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีเนี่ยสามารถลดหย่อนได้สูงสุด สามแสน บาท
ใช่
โดยที่ สามแสน นั้นนะก็คือว่าต้องไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ด้วย
ครับ
นะครับก็มีสองเงื่อนไขในการคำนวณตัวเงินใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคแล้วก็ถือครองห้าปีเต็มวันชนวันหมายความว่า สมมุตินะครับซื้อหนึ่งมิถุนาปีหกแปด ก็นับอีกห้าปีเลยก็คือหกเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามหนึ่งมิถุนาเจ็ดสาม
ใช่ครับ
จะไม่ได้นับเหมือน แอล ที เอฟ เนาะเพราะ L แอล ที เอฟ เรานับแบบเป็นปี
ใช่ครับอันนี้
อ่า
แบบวันชนวัน
อันนี้ก็คือต้องห้าปีเต็มอ่ะถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือห้าปีเต็มเต็มเลย
เต็ม
ซื้อวันไหนขายได้วันนั้นแต่เอาชัวร์ๆเรทซะหน่อยเนาะถ้าซื้อวันที่หนึ่งก็ไปขายสักสองสามอะไรประมาณนี้มันชัวร์ๆนะพี่
ใช่ใช่
ครับ โอเค
โอเคก็
ขายก่อนเสียภาษีอ่าอันนี้หลักเกณฑ์เดิมอยู่แล้วเราเราน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วครับ
โอเคงั้นเรามาดูก่อนว่าไทย อี เอส จี เอ็กซ์ อะครับจะลงทุนอะไรบ้างก็คือเขาบอกว่าลงทุนเหมือนไทย อี เอส จี เลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปก็คือทั้งหุ้นและตราสารหนี้ในกลุ่ม
ครับ
อี เอส จี แต่ส่วนที่เพิ่มมาก็คือต้องลงทุนในหุ้นไทย ห้า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป
ครับ
อันเนี้ยเลยเป็นความจุดแตกต่างแหละว่าพอเราลงไทย อี เอส จี เอ็กซ์ ตัวเนี้ยก็คือ ส่วนใหญ่เราจะต้องอยู่ในตลาดหุ้นไทย ก็จะเป็นแบบเงื่อนไขที่เราต้องใช้ในการตัดสินใจต่อไป
ครับ
อันนี้คำถามมาสำคัญเลยว่าใครล่ะที่เหมาะที่จะซื้อไทย อี จี เอ็กซ์ บ้าง
ครับ
ก็กลุ่มแรกเลยกลุ่มที่มีฐานภาษีสูงมากๆ แล้วเราก็ยังใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษี แบบอยากอยากใช้เต็มสิทธิ์เลย ก็ใช้ในกลุ่มนี้เนาะมาซื้อเพิ่มเข้าไป แล้วก็อาจจะใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีในส่วนอื่นมาแล้วอย่างก็คืออาจจะไปลง อาร์ เอ็ม เอฟ ในการที่จะลงที่หุ้นนอกหรือลงไทย เอส จี ในกลุ่มตราสารหนี้มาแล้ว คราวนี้ก็เหลือไทย เอส จี เอ็กซ์ อันนี้เป็นกลุ่มหุ้นไทยเป็นหลัก ก็จะมาลงในส่วนเพิ่ม
ครับ
นะครับ แล้วก็ พอเราลงหุ้นไทยเนี่ย กลุ่มนี้อาจจะต้องมองได้ว่าเออหุ้นไทยตอนนี้มันลงมาค่อนข้างที่จะเยอะและอนาคตก็มีโอกาสที่จะฟื้นตัวปรับตัวขึ้นไปนะครับ หรือไม่แย่ไปกว่านี้
ครับ
ก็คือคนที่แบบ นำมาลงไทย อี จี เอ็กซ์ ก็อาจจะต้องดูในเรื่องสามเรื่องนี้
อืม
อันนี้ที่ลองทำเป็นชาร์ตขึ้นมา อธิบายง่ายเร็วๆก็คือเราต้องถือไปห้าปีเราพร้อมที่จะถือไหมอ่าถ้าเราพร้อมที่จะถือเราก็มาดูต่อว่าเราจำเป็นลดหย่อนภาษีไหม ความจำเป็นกับบางทีมันคือความต้องการด้วยแหละ แล้วก็อีกอันคือดูฐานภาษีกำกับอ่าถ้าฐานภาษีเราเยอะเกิน
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เราก็จะเหมาะที่จะลดหย่อน แต่ถ้าแบบต่ำกว่านั้นอย่างเงี้ย หรือเราไม่จำเป็นเราไม่ถือไม่พร้อมที่จะถืออีกห้าปี อันนี้เราจะไม่เหมาะในกลุ่มไทย จี เอ็กซ์
ครับ
นะครับ ถัดมาก็คือเราใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีอ่ะของส่วนอื่น อย่างเช่น อาร์ เอ็ม เอฟ หรือไทย เอส จี หรือประกันเต็มหรือยัง ถ้าเต็มแล้วอ่ะแล้วเรายังอยากจะลดหย่อนอยู่ก็ไทย
ครับ
จี เอ็กซ์ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ตอบโจทย์เลย แต่ถ้ายังไม่
เอส เอส เอฟ ยังมีอยู่ไหมครับ
เอส เอฟ ไม่มีแล้วครับผม
อ๋อไม่มีแล้วก็คือทุกวันทุกวันนี้คือถ้าเป็นกองทุนที่ใช้ลดหย่อนภาษี ก็จะเป็น อาร์ เอ็ม เอฟ ไทย อี เอส จี
ใช่สองตัว
อ่าหลักๆหลักๆที่ที่แบบซื้อได้ทั้งปีอะนะพี่ส่วน อี เอส จี เอ็กซ์ นี่ซื้อได้สองเดือน
สองเดือนนี้
ครับ
อันนั้นก็คือเรามาดูสิทธิ์ว่าเนี่ยเราใช้สิทธิ์ของกลุ่มนั้นเต็มไหมหรือยังอ่าถ้ามันเต็มแล้วเราอยากจะใช้สิทธิ์อยู่เราก็เตรียมซื้อต้องซื้ออันนี้เพิ่มนะครับ
ครับ อืม
แต่ว่าอีกอันนึงก็คือถ้ายังไม่เต็มเราก็ต้องมาดูเลยว่าเรามองโอกาสของการลงทุนนะครับดูที่หุ้นว่าในหุ้นไทยเนี่ยเป็นอย่างไรถ้าเราบอกว่าเอ้ยห้าปีข้างหน้ามันอาจจะไม่ได้แตกต่างอะไรเงี้ยแล้วเราคิดว่าต่างประเทศดีกว่าก็อาจจะไปลง อาร์ เอฟ ในต่างประเทศ แต่อันนี้ก็จะมีข้อจำกัดของการขายที่ต้องไปขายได้อยู่ห้าสิบห้าอันนี้ก็ต้องไปดูในแต่ละบุคคล
ครับ
หรือบางคน
ครับ
ไปลงไทย เอส จี เฉยๆที่เป็นตราสารหนี้เพื่อที่จะต้องการเอาสิทธิลดหย่อนภาษีแล้วก็ไม่ผันผวนเยอะอันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่ง แต่ถ้าเราเชื่อว่าตอนนี้หุ้นไทยเนี่ยมันแบบราคามันลงมาดีและมันเป็นโอกาสที่จะฟื้นการลงไทย
ครับ
จี เอ ก็จะเป็นโอกาสหนึ่งในการที่จะเก็บของถูกอยู่
อืมอันนี้ก็แล้วแต่ความเสี่ยงแต่ละบุคคลแล้วก็แต่ละ
นะ
แต่ละข้อมูลนะเนาะใครได้รับข้อมูลมามากน้อยขนาดไหนก็ต้องตัดสินใจตามนั้นนะครับ
จะก็คือเป็นมอง ครับถามว่าแล้วกลุ่มการลงทุนนะครับจะมีด้วยกันสี่กลุ่มเนาะก็กลุ่มแรกเลยกลุ่มหุ้นไทยนะครับไทยนี่จะลงไทยเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็จะมีสอง สองอันก็คือไทย Active กับไทย Passive
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ active ก็คือแบบผู้จัดการกองทุนจะต้องการลงให้ชนะมากกว่าของเกณฑ์ที่เขาเป็นตัววัด อันเนี้ย
ครับ
ที่จะลงในกลุ่มนี้ก็คือเราอยากได้ผลตอบแทนมากกว่าตลาด
ครับ
ก็คือของตัวตัวเซ็ตที่เราเป็นตัวดัชนีชี้วัดนะครับ แล้วก็เชื่อว่าหุ้นไทยอ่ะดีเนาะแต่อาจจะไม่ได้ดีทุกตัว เพราะนั้นต้องอาศัยผู้จัดการกองทุนในการคัดเลือก แล้วก็ไปหาจังหวะการเข้าการลงทุน
อืมครับ
อันนี้เป็นกลุ่มแรก กลุ่มที่สองเนี่ยกลุ่มของหุ้นไทย passive อันเนี้ยกลับกันเลยก็คือแบบเออหุ้นไทยเนี่ยมันลงมาเยอะแล้วยังไงเดี๋ยวตลาดมันก็จะขึ้นทั้งตลาดเลยทั้งเซ็ตของเราเลยเนี่ยเพราะนั้นก็เลยขอให้เอาผลตอบแทนตามตลาดเลยว่าอนาคตเดี๋ยวก็จะขึ้นแหละ แล้วก็กลุ่มนี้ก็จะมองเรื่องค่าธรรมเนียมด้วย
อืม
เพราะว่าพอเป็นสาย active ใช่ไหมเราต้องใช้การกองทุน ก็จะใช้ค่าธรรมเนียมสูง แต่ถ้าเป็นสาย passive อันเนี้ยเราจะใช้ของตัวระบบในการทำค่าธรรมเนียมก็จะต่ำเพราะนั้นเราก็บอกว่าเป็นไปตามตลาดแล้วก็ไม่ต้องเอาค่าธรรมเนียม เก็บเยอะหรอก เราไปใช้ลดหย่อนภาษีก็จะใช้เป็นหุ้นไทย passive อันนี้ก็เป็นกลุ่มที่เราเลือกแล้ว
อืม
อันนี้คือเราเชื่อมั่นในไทย ถัดมาอีกกลุ่มนึงก็คือ เราอยากกระจายความเสี่ยงไปยังตลาดอื่นอย่างต่างประเทศ นะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นหุ้นไทยผสมกับหุ้นต่างประเทศ ซึ่งอันนี้ข้อกำหนดก็คือหุ้นต่างประเทศอะจะได้ไม่เกิน
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าต้อง
อ๋อเป็นหุ้นไทยอยู่แปดสิบ
ใช่โดยโดยส่วนใหญ่ก็คือที่ออกมาก็จะมีทั้ง
ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์บ้าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บ้างนะครับ แล้วแต่ที่
ครับ
ครับก็อันนี้ก็ต้องการกระจายความเสี่ยงไปยังต่างประเทศ แล้วก็เชื่อว่าหุ้นต่างประเทศเนี่ยให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดี ก็จะมาดึงผลตอบแทนของโดยรวมของไทยขึ้นไปให้ได้อีก ครับกลุ่มสุดท้ายก็เป็นกลุ่มของแบบ หุ้นไทยผสมตราสารหนี้อ่ากลุ่มนี้แบบอยากกระจายความเสี่ยง ก็ลงทุนในหุ้นไทยแล้ว แต่ก็แบบ กระจายไปยังสินทรัพย์อื่น ไปยังตราสารหนี้ลดลดความผันผวนลง เชื่อว่าตราสารหนี้ของเราเนี่ย ใช้ผลตอบแทนที่มั่นคงนะครับ อันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณ
ครับ
เจ็ดสิบสามสิบ ที่จะลงกันหุ้นหุ้นเจ็ดสิบตราสารหนี้สามสิบ
เอ๊ะไทยไทย อี เอส จี เอ็กซ์ นี่เขามีหลักเกณฑ์ว่าให้ลงหุ้นไทยไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่นะครับ
หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
หกสิบห้าอ๋อก็เหมือน แอล ที เอฟ เนาะครับ
ใช่ครับก็
แต่ถ้าเป็นกองทุนต่างประเทศก็คือเขาเขากำหนดได้แค่ยี่สิบใช่ไหมพี่
ใช่เพราะว่าบอกว่าต้องลงลงทุนใน อี เอส จี ซึ่ง อี เอส จี ในไทยเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อถ้าเป็นต่างประเทศนี่คือเขาต้อง
ลงอะไร
จำเป็นเลย
อะไรก็ได้
คือเขาล็อกเลยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นอีกอีกแปดสิบเปอร์เซ็นต์มันก็หนีไปไหนไม่ได้แล้ว
อ่าอีกแปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ในหุ้นไทยเป็นหลักใช่
ก็ต้องลงทุนในหุ้น ครับ แล้วถ้าเป็นตราสารหนี้ มันหกห้าสามห้าได้ไหมครับ
หกห้าสามห้าได้เพราะว่าข้อกำหนดก็คือหุ้นหุ้นต้องหกหกสิบห้าแต่โดยส่วนใหญ่สัดส่วนที่ออกออกกองทุนกันมาก็จะเป็นเจ็ดสิบกับสามสิบ
อ๋อถ้าเป็นตราสารหนี้นี่ได้ อ๋อ อ่าโอเคครับอ่าโอเคหลักเกณฑ์ประมาณนี้ครับ
ครับคราวนี้เรามาดูตัวปัจจัยที่เราใช้เลือกไทย อี เอส จี เอ็กซ์ กัน อันแรกเลยก็คือดูนโยบายการลงทุนจากหน้าที่แล้วที่พี่บอกเนาะมีด้วยกันสี่แบบ
ครับ
เราอยากจะลงทุนแบบไหน
อืม
อันนี้เราต้องเลือกก่อนเป็นอันดับแรกเลยเป็นส่วนสำคัญเลย พอเลือกเลือกได้เสร็จเราก็จะเจอ
อืมครับ
ไปดูผลตอบแทนของแต่ละกองทุนที่เราเราอยากจะลงคราวนี้กองทุนของ
ครับ
Thai ESGX อ่ะจริงๆอ่ะเพิ่งจะตั้งมาการดูผลตอบแทนของตัวกองตัวเองอาจจะทำไม่ได้ก็ต้องกลับไปดูว่าผลตอบแทนของกองที่ใกล้เคียงกันโดยส่วนใหญ่อ่ะของบลจที่ออกมาก็จะเอาไทย อี เอส จี ตัวเดิมนั่นแหละมาปรับหรือเอา แอล ที เอฟ มาปรับ แล้วก็ต้องไปไปเทียบดูนิดนึงว่าแบบเออของเดิมผลตอบแทนเป็นยังไง
อืม
หรือถ้าอีกอันนึงบางบางที่ก็ต้องไปดูถึงผู้จัดการกองทุน ว่าผู้จัดการกองทุนคนนี้เคยทำผลงานได้ดีไหมนะครับอันนี้เราก็จะต้องไป
ครับ อืม
ดูเพิ่มเติมอันนี้ก็จะเป็นการบ้านที่ต้องไปศึกษาแล้วก็ดู
อ่า อันนี้เป็นข้อมูลเชิงลึกที่ผู้ลงทุนต้องไปศึกษาเอง
ใช่ครับ
นะครับ
ครับแล้วก็ดูนโยบายการจ่ายปันผล Thai ESGX เนี่ยก็คือสามารถจ่ายปันผลได้นะครับแล้วก็ต้องดูว่าเราอยากจะได้ปันผลมาไหมอ่าถ้าจ่ายปันผลปุ๊บกองทุนอาจจะราคาขึ้นน้อยกว่า เอ็น เอ วี ขึ้นน้อยกว่าพอต้องมีการจ่ายปันผลออกมาหรือเราแบบว่าอาจจะไม่ต้องจ่ายหรอกค่อยไปรอขายทีเดียวเอาส่วนต่างตรงนั้นอันนี้เรียกและส่วนสุดท้ายคือค่าธรรมเนียมก็อย่างที่เราบอกว่าถ้าเราลงสาย
ครับ
Active ค่าธรรมเนียมก็จะสูงกว่าสายที่เป็น Passive นะครับแล้วก็เลือกดูว่าเอาให้เหมาะสมกับส่วนที่เราต้องการ
ครับ อืม
อันนี้ก็จะเป็นสี่ปัจจัยนะครับ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างของตัวกองทุนที่มีนะครับ ก็อันนี้จะเป็นของทาง Finnomena รวบรวมมานะครับ ก็คือถ้าจะเห็นเลยว่าในช่องแรกก็คือจะเป็นทางบอกว่าเป็นบลจอะไรบ้าง แล้วก็มีกองทุนอะไรบ้าง แล้วก็เป็นประเภท ก็คือก็คือนโยบายที่พี่อธิบายเมื่อสักครู่ แล้วก็เรื่องของความเสี่ยง แล้วก็อธิบายรายละเอียดของนโยบาย ก็มีปันผลนะครับ สีแดงก็คือไม่ได้มี สีเขียวก็คือมี แล้วช่องสุดท้ายเป็นค่าธรรมเนียม
โอเคเป็นค่าธรรมเนียม
ครับ ซึ่งเมื่อกี้เราบอกว่าเราก็เป็นปัจจัยสำคัญในการที่เราจะดูว่าค่าธรรมเนียมของแต่ละกองทุนมากน้อยแค่ไหน นะครับ
โอ้โหนี่ถ้าอ๋ออย่างบาง บางกองที่เป็น passive นี่ ค่าจัดการกองทุนก็ต่ำมากเลยนะครับพี่
ใช่ครับ ก็คืออย่างถ้าเป็นตัว passive ก็จะศูนย์จุดกว่า
เออศูนย์จุดทั้งนั้นเลยคือคือจริงๆคือส่วนต่างเปอร์เซ็นต์หนึ่งเลยนะ
ห้า แต่ถ้าเป็นสาย
ซึ่ง
เยอะมากอย่างนี้
ซึ่ง active ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้การันตีว่าจะชนะ passive เสมอไป
ใช่เลยครับ
แค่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 แนวทางมันเป็นลักษณะแบบว่า เอ่อผู้จัดการกองทุนจะพยายามเอาชนะ เขาเรียกว่าเอาชนะตลาดเท่านั้นเองแต่จะชนะได้หรือไม่ได้ก็อยู่อีกเรื่องหนึ่งนะครับอยู่ที่ความสามารถแต่ passive passive นี่คือค่อนข้างชัวร์ว่าล้อไปกับตลาดแน่นอนคือใกล้เคียงกับใกล้เคียงกับตลาดอย่างเช่นเนี่ยเนี่ยโอ้ผมยกตัวอย่างนะอันนี้อันนี้ไม่ได้เชียร์กองเขานะ
อยู่ที่ความสามารถ
ก็อย่างเช่นของ บางกอกแคปิตอลเนี่ยครับ ที่ข้างล่าง B B L A M อะนะ ที่เป็น passive อะครับ ตัวนี้เขา นโยบายเขาคือสร้างผลตอบแทนให้ใกล้เคียงกับดัชนี เซ็ต เซ็ต อี เอส จี คืออะไรครับ
มีดัชนีที่รวบรวม บริษัทที่ได้ อี เอส จี ในแต่ละ
อ๋อ อ่า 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 อี เอส จี ก็หลักเกณฑ์ก็คือย้อนกลับไปดูคลิปเราแรกๆเนาะว่าหลักเกณฑ์ของคำว่าไทย อี เอส จี เนี่ยต้องเป็นหุ้นประเภทไหน
ครับ
ที อาร์ ไอ คืออะไรครับ ที่ที่ห้อยมาข้างหลัง
อ่า Total Return Index ก็คือรวมปันผลเข้าไปด้วย
อ่า โอเค อันนี้ชัดเจนนะครับ คือบางทีเนี่ย เขาไม่ได้ดูแค่ส่วนต่างของมูลค่าหุ้น เขาดูเงินปันผลเอารวมเข้าไปด้วย อ่า โอเค เนี่ยผลเอ่อค่าจัดการกองทุนต่ำมากเลยครับ ศูนย์จุดหกสี่ เอง
ถ้าอย่างก็จะมีของกรุงศรีที่เป็นตัว
เนาะ ครับ
passive ในเซ็ตห้าสิบอันนั้นก็จะ ศูนย์จุดห้าสี่ ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมที่ต่ำ
อืม ครับ
ครับก็จะมีถ้าเป็นสาย active หน่อยก็จะสูงขึ้นมานิดนึงก็จะเป็นอย่างเช่นของตัวกสิกรนะครับ อันนั้นก็จะเป็นเน้นหาหุ้นปันผลเทียบกับ เซ็ต เอช ดี เซ็ต เอช ดี ก็คือหุ้นที่มีปันผลสูงในเซ็ต
ไทยดีเวเดนอ่าครับ
ใช่ครับอันนี้ก็จะอันนี้คือถึงบอกเลยว่าขั้นแรกเราต้องเรียกนโยบายก่อน แล้วเราถึงจะ เลือกถูกว่าจะไปอันไหนถ้าเรามาดูค่าธรรมเนียมก่อนเนี่ยเราจะแบบลังเลแล้ว
เออเนาะผมดูค่าธรรมเนียมเนี่ยคือผมมองว่าพอมันต่างกันหนึ่งเปอร์เซ็นต์ปั๊บเนี่ย มันทำให้ห้าปีที่เราถืออะมันคือห้าห้าเปอร์เซ็นต์แล้วอะครับ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้า
อืม
ถ้าห้าปีเอาชนะ ตลาดได้ไม่เกินห้าเปอร์เซ็นต์ถือว่าขาดทุน
ใช่
ก็แปลว่า passive ชนะ
อันนี้ อ่าแต่บางบางคนเขาก็เชื่อแบบอืมทุนไทยนี่ต้องคัดเลือกดีๆแล้วมันจะได้เยอะอ่าจะได้เกินห้าอะไรเงี้ยอันนี้คือบอกเลย
โอ้ความสามารถของผู้จัดการล้วนๆเลยนะครับตรงนี้เนาะ
ถูกต้อง
อ๋ออ่าโอเคเพราะฉะนั้นนี่ก็ก็มีส่วนสำคัญนะครับ
ครับ
อ่า
อ่าเรามาดูหน้าหน้าที่สองอ่าอันนี้ก็จะเป็นอีกอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็มีหลายบลจก็รวบรวมมีหมดประมาณสามสิบกว่ากองทุนนะครับ
ครับ ครับ
อ่าในหน้านี้ก็จะมีกลุ่มของหุ้นต่างประเทศนะครับอย่างเช่นของ เอส ซี บี นะครับ ที เอ พี เอ็กซ์ อันนี้ก็จะลงทุนในหุ้นไทยและหุ้นโลก
ครับ
ค่าธรรมเนียมสูงหน่อยอันนี้ก็คาดหวังเลยว่าพอไปลงต่างประเทศนะครับก็จะต้องได้ผลตอบแทนที่เยอะขึ้นหรืออย่างหุ้นของตัว บลจทารีฟนะครับพวกเมกะเทนพวกนี้ก็จะผสมหุ้นไทยกับหุ้นต่างประเทศเข้าไป อันนี้เราก็มาดูอันนี้เป็นของ Finnomena เลือกมานะครับก็จะเลือกมาให้สามกลุ่มกลุ่มแรกเลยกลุ่มหุ้นไทยล้วนนะครับก็จะ เมื่อกี้เราพูดถึงไปแล้วของตัวกสิกรแล้วก็จะมีของตัว Asset Plus ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นดูในผลงานในอดีตว่าผู้จัดการกองทุนคนนี้เคยทำผลงานได้ดีนะครับในกลุ่มหุ้นไทยเขาก็จะเลือกในกลุ่มนี้มาถัดมาในกลุ่มที่สองก็เป็นกลุ่มของหุ้นต่างประเทศก็จะดูเหมือนเช่นเดียวกันดูผลงานที่ผ่านมานะครับแล้วก็เป็นการกระจายก็คือของทาริสที่เป็นเมกะเทนนะครับก็จะมี
ครับ ครับ
การลงท้ายด้วย U กับลงท้ายด้วย C U ก็คืออเมริกา C ก็คือจีน อันนี้ก็เหมือนกับเลือกเลยว่าเรามองว่าอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือเนี่ยเราจะไปลงในตลาดไหนดีอเมริกาหรือจีนดี แต่ถ้าเป็นเอส
ครับ
ซี บี ก็คือกระจายไปทั่วโลก
อืม
ก็เลือกมาให้ค่อนข้างหลากหลากหลายดีนะครับ
ครับ
ส่วนกลุ่มสุดท้ายก็เป็นกลุ่มของหุ้นไทยกับตราสารหนี้ที่เสี่ยงต่ำนะครับ ตราสารหนี้ก็จะลงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะที่เหลือไว้เป็นของหุ้นไทย อันนี้ก็จะเป็นเราของผู้จัดการกองทุนที่เคยบริหารในกลุ่มของตราสารหนี้ได้ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนาะ สุดท้ายเราก็ต้องไปเลือกเอาที่เหมาะสมกับเราว่าเรามีมุมมองแบบไหนกับของตลาดหุ้นไทยและมุมมองของโอกาสการเติบโตต่อไปด้วยสี่ข้อที่พี่บอกแล้วก็คือนโยบายผลตอบผลดำเนินงานในอดีต
อืม อืม
แล้วก็การจ่ายปันผล แล้วก็ค่าธรรมเนียมเป็นสิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งครับ
โอเคโหวันนี้ได้วันนี้ได้ข้อมูลค่อนข้างครบนะครับมีทั้งกองทุนโดยรวมทั้งหมดว่ามีอะไรบ้าง และก็ กองทุนที่แนะนำโดย Finnomena
ครับ
ซึ่งตรงนี้ถ้าเข้าไปที่เว็บไซต์ Finnomena เขาจะมีวิเคราะห์แต่ละกองทุนเลยไหมครับ
อ่าครับ ในเว็บไซต์ของเราจะมีรายละเอียดอธิบายเพิ่มว่าทำไมถึงเลือกกองนี้นะครับ
อ๋ออ่าข้างหลังนี่คือรายละเอียดโดยย่อนะครับ แต่ถ้าอยากดูรายละเอียดเต็มๆก็ต้องไปดูว่าเพราะอะไรนะครับ คือจริงๆอ่ะถ้าหน้านี้นะพี่ ผมสนใจตรงกลางมากเลยอ่ะ ว่าทำไมเขาถึงเลือกเอาหุ้นไทยไปผสมกับ ยู เอส และเอาหุ้นไทยไปผสมกับไชน่า เออสำเอาจริงสำหรับผมผมว่า มันน่ากลัวทั้งสองประเทศเลยนะ
<laughs>
แปลว่าแปลว่าเขาต้องมีมุมมองอะไรสักอย่างที่ ที่เราคาดไม่ถึงนะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องลองไปศึกษา ศึกษาหนังสือชี้ชวนเขานะครับว่าเขาลงในลักษณะแบบไหนแล้วก็บทวิเคราะห์ของ Finnomena นี่คืออะไร
ครับ
ก็ศึกษาให้ลึกซึ้งนะครับเพราะเป็นเงินของเราแล้วก็ต้องอยู่ตั้งห้าปีเนี่ย
ได้ครับ
ถ้าเลือกดีๆมันก็งอกเงยขึ้นมาเยอะ แต่ถ้าเลือกไม่ดีก็อาจจะเท่าทุนหรืออาจจะขาดทุนไปบ้างแต่สิ่งที่ได้แน่ๆก็คือได้ลดหย่อนภาษีแน่นอน นะครับ วันนี้เกี่ยวกับเรื่อง Thai ESGX สำหรับคนที่มีเงินที่อยากเอาเข้าไปลดหย่อนภาษีก็ต้อง ต้องขอบคุณพี่ไก่มากเลยนะครับได้เนื้อหาค่อนข้างครบถ้วนเลยและเดี๋ยวโอกาสหน้าจะ เรียนเชิญเข้ามาแบ่งปันข้อมูลดีๆแบบนี้อีกนะครับงั้นวันนี้ขอบคุณมากครับพี่ไก่สวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ